ตอนโพโมสีดำ Fortune Princess
ถ้าอย่างนั้นเจ้าชายเชก็รู้เรื่องที่พลังของดวงอาทิตย์อ่อนแรงลงไปแล้วสิ
ถึงได้รู้เรื่องของพลัง Prominence ด้วยใช่ไหมอะ
เฮ้ย ฉันไปค้นในบันทึกเก่าๆทำให้รู้ว่าพลังของ Prominence เคยช่วยดาวดวงนี้ตอนที่พรแห่งดวงอาทิตย์ อ่อนแรงลงไปมาแล้ว
แต่ว่าทำไมถึงต้องปลอมตัวเป็นอีคลิปด้วยล่ะ การที่เจ้าชายของเมืองหนึ่งมาทำเรื่องแบบนี้น่ะมันน่าเศร้าใจที่สุดเลยรู้ไหม
ถ้าไปเมืองอื่นในสภาพของเจ้าชายเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง มันจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ
เอ๊ะ
การที่คอยติดตามเจ้าหญิงไฟและเรนไปก็เพราะคิดว่า ถ้าได้พลังแห่ง Prominence มา ฉันก็จะสามารถช่วยดาวดวงนี้ได้ ยังไงล่ะ
พลังแห่ง Prominence เป็นพลังที่เจ้าหญิงเมืองดวงอาทิตย์รับตกทอดมาทุกยุคทุกสมัยเลย
พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยฉันก็เข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่า เจ้ารัฐมนตรีกลับทำลายกฎนั่นลงไป
กระจกก็ไม่สะท้อนแล้ว
ราของดวงอาทิตย์ก็หายไปด้วยสิ
เพราะพลังแห่ง Prominence ถูกแย่งไปทำให้ส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของซันนี่ลูเช่ต้องพังไปด้วยเลยอ่ะ
แปลว่าจะทำ Prominence ไม่ได้แล้วเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ทำยังไงดี เฮ้ย
นี่ เป็นเพราะเราแท้ๆเลย
<laughs> พลังแห่งความมืดตอบสนองต่อดวงจิตที่มืดมิดแล้วไบรท์แห่งเมืองอัญมณีเหรอเจ้านี่น่าจะใช้ได้
ผู้เหมาะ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 
ท่านแม่
เชด เรื่องที่ลูกปลอมตัวเป็นอีคลิปส์นั่นน่ะแม่ก็พอจะรู้บ้างแล้วล่ะนะ อย่างลูกน่าจะหยุดแผนการชั่วร้ายของรัฐมนตรีได้ จงไปตามทางที่ลูกเชื่อมั่นเถอะ เพราะแม่เชื่อมั่นในตัวลูกมากเลย
ขอบคุณมากครับ ท่านแม่
ท่านฝ่ายท่านเรนวันนี้ยังไงก็ต้องขอตรวจการบ้านให้ได้เลยนะ
ขอโทษนะคะ
เราไม่มีอารมณ์จะทำแล้วค่ะ <laughs>
เอ๋ โอ้
<laughs>
อุ้ย ตายแล้วนี่เขาเป็นอะไรของเขาไปกันหมด
คงจะหิวขึ้นมาแล้วล่ะมั้ง
โอ้ยจริงด้วยสินะ ในเมื่อทำการบ้านไม่ได้เพราะท้องมันหิวก็ช่วยไม่ได้จริงๆ
เราเตรียมของโปรดของทั้งสองท่านมาให้แล้ว
มาค่ะเชิญทานได้เลยนะคะ
ไม่เอาหรอก
เราไม่หิว
เอ๊ะ เอ๊ะฮะ ตายฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย
เอาไงดี
ทำไงดี
คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย
ทั้งที่มีเราอยู่ด้วยแท้ๆแต่กลับกลายเป็นแบบนี้ไปได้คงไม่มีหน้าไปพบเจ้าหญิงเกรซอีกแล้วล่ะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ เราไปถามเจ้าหญิงเกรซดูดีกว่า เจ้าหญิงเกรซ พวกเราควรจะทำยังไงต่อไปดี
เงียบ ไม่เห็นตอบกลับเลย
แล้วก็ไม่มีลิฟต์ออกมาด้วย
ท่านเกรซนี่โพโมเองครับท่านเกรซ
หรือว่าเป็นเพราะเราทำพลาดเขาก็เลยโกรธใหญ่แล้ว
นั่นน่ะสิ
ทั้งหมดเป็นความผิดของโพโมเองไว้ค่ะ
โพโม แล้วจะไปไหนอ่ะ
โพโม
โพโมก็เสียใจมากเลย
เป็นเพราะพวกเราแท้ๆเลย
เฮ้ย
เป็นอะไรไปจ๊ะ
เห็นลูกๆซึมไปอ่ะคาเมลอตเลยเป็นห่วงมากเลยรู้ไหม
ท่านพ่อท่านแม่
ถึงเราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่คงมีเรื่องที่ทุกข์ใจมากเลยสินะ แต่ว่านะไม่ว่าจะเวลาไหนก็ห้ามลืมรอยยิ้มไปเด็ดขาดเลยรู้ไหม
เพราะรอยยิ้มมีพลังจะทำให้คนมีความสุขได้
พลังที่จะทำให้มีความสุขเหรอ
อืม
รอยยิ้ม เนี่ย น่าเรนตลกจัง
ก็เหมือนกัน
ไม่ใช่แล้วล่ะถ้าได้หัวเราะความรู้สึกทุกข์ใจก็จะเบาบางลงได้บ้าง
เพราะฉะนั้นห้ามลืมรอยยิ้มไปซะละ
ขอบคุณค่ะท่านพ่อท่านแม่
รู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
นี่เราไปหาพอมอกันเถอะ
นั่นน่ะสิจะได้ให้พอมอหัวเราะเหมือนเราบ้าง
ไปก่อนนะคะ แค่ทำให้พอมอสบายใจขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้พลังแห่ง Prominence ก็ได้อะเนาะ
ใช่เราสองคนอาจจะพึ่งพาพลัง Prominence มากเกินไปก็ได้
คงอย่างนั้น
พอมอ
ยังไงคนอย่างโพโมก็เป็นแค่ผู้ที่ไม่ได้เรื่องและไม่เอาไหนที่สุดในเผ่าโพโมเท่านั้นเอง ไม่หวังอะไรอีกแล้ว โพโม ขอให้โพโมอยู่คนเดียวได้ไหม คนอย่างโพโม โพ จะ
เสียงหัวเราะ
โอ๊ยทำอะไรกันเนี่ย
เห็นมะรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
รอยยิ้มเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ
พวกเราถึงไม่มีพลังแห่ง Prominence ก็มีเรื่องที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองเหมือนกันน่ะนะ
โอ้โหทั้งสองคนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับโพโมเองก็จะมามัวทำซึมเศร้าอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกัน
มาพยายามด้วยกันเถอะ
สู้ตายเลยโพโม
อาเทสซ่ามาที่นี่ทำไมเหรอ
ก็ไม่อะไรทั้งนั้นแหละพวกเธอไปทำอะไรท่านพี่ของฉันฮะ
อะเด
ตั้งแต่กลับมาจากเมืองแห่งแสงจันทร์ท่านพี่ก็ดูซึมเศร้าจนผิดสังเกตไปเลยอ่ะ
เป็นเพราะผมแท้ๆไฟกับเรนถึงได้
เจ้าชายไบรท์
พูดอย่างนั้นเหรอ
พวกเธอต้องไปทำอะไรท่านพี่ของฉันแน่ๆห้ามไปยุ่งกับพี่ชายของฉันอีกเด็ดขาด เข้าใจแล้วนะเฮ้ย
อวดดีเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
อุตส่าห์มาบอกถึงขนาดนี้ แสดงว่าเจ้าชายไบรท์ต้องเป็นเอามากๆแน่เลย
อยากช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างจัง
เวลาแบบนี้ล่ะที่ทั้งสองคนต้องไปช่วยเขา
จริงด้วยสิรอยยิ้มใช่ไหม
ถ้าได้หัวเราะออกมารับรองว่าเจ้าชายไบรท์จะต้องรู้สึกดีขึ้น
อ้าวไปเมืองแห่งอัญมณีกันเลย แต่ว่าหาอะไรรองท้องก่อนตะ
โอ้โอ้ปลื้มในที่สุดก็ดีขึ้นแล้ว กินกันอย่างอร่อยถึงขนาดนี้ถ้าอยากกินอีกก็เชิญได้เลยนะคะเจ้าหญิง
เวลาที่รู้สึกดีขึ้นก็ไม่ต้องเกรงใจ
กินจนอิ่มแปร่แล้วล่ะ
เราไปกันเถอะ
ถ้าอย่างนั้น เฮเล่โพโมชั่น ไปเมืองแห่งอัญมณี
อ่ะจริงด้วยสิ
ทำไม่ได้แล้วนี่นา
นี่เรา ที่ผ่านมาเคยทำอะไรในฐานะที่เป็นเจ้าชายบ้างไหมเนี่ย ทั้งที่เราก็หวังอยากให้ดาวดวงนี้มีความสุข แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ไบรท์ นายเป็นสุดยอดของเจ้าชายทั้งหลายจงมั่นใจในตัวเอง
นั่นใคร ฮะ
<laughs> ฉันมีชื่อว่าบูมะ เป็นผู้รับใช้พระราชาในอนาคต ไบรท์ นายคือพระราชาในอนาคตองค์นั้น
ฮะ อะไรหมอกสีดำนี่มัน ฉันเป็นคนที่ดาวดวงนี้จะขาดไปไม่ได้จริงๆอะเหรอ
ถ้าไม่มีนายแล้วอนาคตของดาวดวงนี้ก็จะมืดมนอนธการ
ถ้าไม่มีฉันแล้ว อนาคตของดาวจะมืดมน
ถูกต้องแล้ว
ใช่แล้ว ฉันนี่แหละคือสุดยอดของเจ้าชายทั้งหลาย และเป็นพระราชาที่จะนำความสุขมาให้ดาวมหัศจรรย์ดวงนี้
ถูกต้องบูมอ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 มอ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 
ไบรท์ ฉันจะใช้นายให้คุ้มค่าที่สุดเลยเพื่อจะได้ควบคุมดาวมหัศจรรย์นี่เอาไว้
พอใช้ telepromotion ไม่ได้มันไม่สะดวกเลย
นี่เราจะทำให้เจ้าชายไบรท์หัวเราะด้วยวิธีไหนดีอะ
จักรจีเหมือนที่ใช้กับโพโมเลยดีไหม
มันอาจจะไม่ได้ผลง่ายๆเหมือนตอนโพโมก็ได้นะ
อะเชดนี่นะ
ฮะกำลังไปทางเดียวกับพวกเราเลย
เฮ้ เชด อ้าวเขาไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
เหมือนกับได้ยินแต่ทำเป็นไม่สนใจมากกว่านะ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอโพโม เร่ง
ความเร็วตามเขาไปเลย
รับทราบแล้วครับ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ผมมีเรื่องจะขอร้องท่านอีคลิปส์ ได้โปรด รับทีโอคนนี้เป็นลูกศิษย์ด้วย
ไม่เอาด้วยหรอกแล้วก็เลิกเรียกฉันว่าอีคลิปสักที
โอ้งั้นขอเรียกว่าอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ
พอได้แล้ว
เอาวิ่งไปวิ่งวิ่งเร็วๆเร็วๆหน่อย เฮ้ยเป็นไรไปอะทันเดอร์วอล อาจารย์รอผมด้วยครับ
สำเร็จแล้วเอาชนะเชดได้แล้วชนะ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 แล้ว
เราไม่ได้กำลังแข่งกันอยู่สักหน่อยเนี่ย
ชนะแล้วชนะ
จะชนอยู่แล้ว ที่สวนที่พี่ชอบมาก็ไม่อยู่ ท่านพี่ไปอยู่ที่ไหนแล้วนั่นเนี่ย
ระวังหลบไปหลบไปหลบไป หลบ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 
โอ้ย ฮะ อุ๊ย
ถึงแล้วล่ะ
โอ้ยรอดมาได้ยังไงเนี่ยคิดจะทำอะไรฮะ ฉันไม่ได้เรียกพวกเธอให้มาที่นี่นะ มาทางไหนก็รีบกลับไปทางนั้นเลยไป
เอาน่าอย่าเพิ่งมาหอสินะ อ้าว
เชด
มาช้าจังเลย
เจ้าชายเชด ไม่สิฉันควรจะเรียกว่าอีคลิปส์ถึงจะถูกสิใช่ไหม พี่ชายฉันเล่าให้ฟังแล้วล่ะ
ไบรท์อยู่ที่ไหนรู้ไหม
ท่านพี่น่ะ
จริงด้วย พวกเราก็มาเพื่อพบกับไบรท์เหมือนกันนะ
เพราะเราเป็นห่วงเขา
ไม่ไหวเลยจริงๆไม่รู้จักขอโทษไม่มีมารยาทเอาซะเลย ถึงฉันรู้ก็ไม่มีทางบอกให้พวกเธอรู้หรอกนะ
หายหยุดหยุดเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาหอสิมาหัวเราะกันดีกว่านะ หัวเราะสิหัวเราะกันเลย หัวเราะเดี๋ยวนี้เลยหัวเราะ
หยุดได้แล้ว
อาเทซ่า เป็นเจ้าหญิงนะไม่ควรทำกริยาแบบนั้นนะ
ท่านพี่ เจอแล้วท่านพี่ หนูเป็นห่วงมากเลยรู้ไหมคะ
ไบรท์เจ้าชายไบรท์
ไง ดีใจจังที่เจอพวกเธออีก
ท่านพี่หายไปไหนมาเหรอคะ
พี่ไปคิดอะไรนิดหน่อย เกี่ยวกับอนาคตของดาวมหัศจรรย์ดวงนี้ไงล่ะ
อ๋อ ไบรท์หายซึมเศร้าแล้วล่ะ
เฮ้ยโล่งอกไปที
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เป็นห่วงนะฉันจะพาชมเมืองเป็นการไถ่โทษก็แล้วกันนะ
ชัยโย
เจ้าชายเชษ ถ้าไม่รังเกียจนายจะไปด้วยกันก็ได้นะ รับรองว่าต้องสนุกแน่เลย เอาละไปกันเถอะ
มีบางอย่าง เปลี่ยนแปลงไป แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถึงดอกไม้จะแห้งเหี่ยวแต่ถ้าฤดูใบไม้ผลิมาถึง มันจะเบ่งบานอีกครั้ง
ดูให้ดีสิ
สุดยอด
เท่สุดๆไปเลย
นี่มันคืออะไรเหรอคะ
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่เอาไว้ใช้ขุดอัญมณีนะ มันมีพลังมากกว่าแบบเก่าที่เคยใช้มาถึง100 เท่าเลยทีเดียวละ
100 เท่าเหรอ
ยอดไปเลยหน้าตาน่ารักดีเนาะ
แถมยังขยันอีกต่างหากนะ
แต่ว่ามันก็ดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะคะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่า ฉันน่ะพร้อมจะใช้ทุกอย่างเพื่อทำให้ดาวมหัศจรรย์นี้มีความสุขกัน และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมันด้วย
เฮ้ย
ว้าวขยับแล้ว
ยอดไปเลย
รีบหลบไปแล้ว
โอ๊ย
อะไรกันนี่มันอะไรอ่ะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ตายแล้ว โอ้หลอก
อะไรเนี่ย นี้แล้วล่ะ
รีบหนีไปที่ที่ปลอดภัยก่อนเร็วเข้า
ไฟเดิน
การจะทำให้ดาวมหัศจรรย์เป็นหนึ่งเดียวกันจะต้องสร้างความวุ่นวายขึ้นมามันถึงจะดี แล้วไบรท์ก็เป็นคนคลี่คลายมันเพื่อทำให้ทุกคนยอมรับในความสามารถ เป็นไงฉันเป็นอัจฉริยะในความชั่วแห่งบ้านอยู่แล้ว
โอ้ อะไรขึ้น
หนีแล้ว โอ้ยน่าหนี
เรนไฟ ทำอะไรกันอยู่วิ่งหนีเร็วๆเข้า
หนีเร็ว
เราหนีไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกเราเป็นเจ้าหญิงนี่นาฮะถึงจะใช้พลังแห่ง Prominence ไม่ได้
แต่ก็น่าจะทำอะไรได้บ้างละเนาะ
เอาล่ะ
โอ้ยทั้งสองคนน่านับถือมากเลย
ทุกคนหนีไปทางนี้เร็วๆเข้า
ระวังกันด้วยนะคะ
ไม่ต้องรีบร้อนหรอกเนาะ
จ้าจ้า
เร็วๆรีบหนี เร็ว มีพวกเธอ
เชอะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย
ท่านพี่
อะไรนะ
ปล่อยฉันนะ จะทำอะไรเนี่ย
แย่แล้ว เมื่อกี้มันคืออะไร
<laughs> ถ้าไอ้นายได้แสดงฝีมืออยู่ตรงนี้แผนของฉันก็ต้องเสียเปล่านะสิ หยุดนะปล่อยไฟกับแรงเดี๋ยวนี้
โอ้โหนั่นท่านไบรท์ใช่ไหมดอก
อันตรายนะ
ท่านพี่
ทั้งสองคนไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ้าชายไบรท์
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเจ้าหญิงสองคนปลอดภัยดีแล้วสบายใจได้เลย
โอ้ยดี
ก็ยังสมแล้วจริงๆที่เป็นเจ้าชายไบรท์นะ
เก่ง
ช่างง่ายได้อะไรอย่างนี้
<laughs> เป็นไปตามแผนเลย งั้นต้องแผลงฤทธิ์ต่ออีกสักหน่อยละบูมะบูมะบูมะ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 อ้าวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบูมะเฮ้ย
อาการมันแปลกๆไปนะ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันหนอทำไมฉันหยุดไม่ได้ฉันหยุดมันไม่ได้ ทำยังไงดี
อ้าว
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังทำไมล่ะ
เจ้านั่นมัวทำอะไรอยู่ ทั้งสองคนรีบหนีแล้วก็เถอะ
เรนไฟ
เร็วเข้า
อันตราย
อ่ะ
โฮโม
โอ้โห
<laughs>
เจ้าหญิงเกรซ
ไฟ เรน พวกเธอเก่งมากที่พยายามด้วยกำลังของตัวเอง ถ้าพึ่งพาพลังของลูเช่ โดยที่ไม่ทำอะไรเลย พวกเธอก็จะไม่มีคุณสมบัติที่จะช่วยดวงดาวนี้ เข้าใจใช่ไหม
ลูเช่เหรอ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว กลับมาเหมือนเดิมแล้วล่ะ
โอ้
เฮ้ยดีจังเลย ขวดแห่งดวงดาว นี่มัน
อ๋อนี่หรือว่าจะเป็นคริสตัลฟอร์จูนเลตแห่งตำนาน
ใช่แล้วล่ะ เพื่อที่จะดูว่าพวกเธอมีคุณสมบัติที่จะครอบครองคริสตัลฟอร์จูนเลตนี่ได้หรือเปล่า จึงต้องทำการทดสอบพวกเธอนิดหน่อย แต่ว่า พวกเธอก็ไม่ยอมหนีจนนาทีสุดท้าย เอาละ ถึงเวลาที่จะรับพลังพิเศษเอาไว้แล้ว ในขวดแห่งดวงดาวมี Prominence อยู่เต็มเปี่ยม ด้วยพลังนั่นพวกเธอจะกลายเป็น Fortune Princess เพื่อช่วยกอบกู้ดาวดวงนี้
Fortune Princess
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ランラ、ゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう。お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしよう
ในที่สุด สองคนก็ได้เป็น Fortune Princess จนได้ ดีใจจังเลย
เจ้าหญิงแห่งโลกมหัศจรรย์ตอนต่อไปเป็น Fortune Princess แล้ว
ยอดจริงๆ
ติดตามชมให้ได้นะคะคำทำนายช่วงสุดท้ายไปปิกนิกด้วยกัน
ข้าวกล่องจะเป็นอะไรเอ่ย
มาดูของนำโชคทวิงเกิลกันถามซันนี่เราดูดีกว่า
ได้เวลากินมื้อเที่ยง
กับข้าวกล่องสีชมพูแล้ว